ที่วัดภาวนาคยองจู ประเทศเกาหลีใต้ครับ ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อสถาปนาวัดภาวนาคยองจู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เองครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา ณ วัดภาวนาคยองจู ประเทศเกาหลีใต้ ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคี ซื้อที่สร้างวัดภาวนาคยองจู ประเทศเกาหลีใต้ โดยภายในงานครับ ท่านประธานกฐินและคณะท่านเจ้าภาพ รวมไปถึงพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวเกาหลีใต้นะครับ ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีบรรยากาศนะครับ ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติที่ร่มรื่นนะครับ แล้วก็ร่มเย็น โดยใน กิจกรรมงานบุญนี้ครับ ได้รับความเมตตาจากพระครูสมุจรินทร์รัตนวโน ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย นอกจากเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายแล้ว ท่านยังเป็นเจ้าอาวาสวัดภาวนาโซด้วย ให้ความเมตตานำสาธุชนทุกท่านปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นนะครับพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐิน โดยมีกัลยาณมิตรเจนิสตันครับ แล้วก็ได้นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำถวายผ้ากฐินทั้งภาคภาษาบาลีและภาษาไทย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายแผ่นดินนะครับ โดยมีกัลยาณมิตรจินตนาลี กัลยาณมิตรมินมันตา สิริวัฒน์วิภากรครับ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ทางด้านกัลยาณมิตรกิ่งการซอครับ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายเครื่องไทยธรรมและจตุปัจจัยสี่พร้อมกันนี้ท่านประธานกฐินได้น้อมถวายผ้ากฐินและปัจจัยบริวารนะครับแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ ส่วนคณะท่านเจ้าภาพและสาธุชนครับ ร่วมกันถวายบริวารกฐิน และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์คือพระครูสมุจรินทร์รัตนวโนครับ ได้กล่าวสมโภชนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาร่วมสร้างบุญใหญ่ในครั้งนี้ นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติใจนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับ